รังสิตครับ
อายุกันเท่าไหร่พอ
เจ็ดสิบแปดปีครับ
แปด
ตายด้วยโรคอะไรหนอเจ้าเอ๋ย
ตายด้วยโรคอะไรครับแม่
อื
พ่อเป็นโรคอะไรตาย
มไม่ทราบ
อืม
ไม่ทราบค่ะ
จะเป็นต่อมมะเร็งมะเร็งมะเร็งตรงหลอดคอ
อ๋อ
มา
กี่กี่ปีมาแล้วเนี่ย
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
ตอนที่เป็นมนุษย์เอ๋ยทำบุญเลยบ้างหรือเปล่าเล่า
ไม่ไม่ ทำค่ะใส่บาตรค่ะ
พ่อใส่บาตรใช่ไหม
พ่อใส่บาตรค่ะ
ใส่แต่บาตรหรือกระไร รักษาศีลไซบ้างไหมหนอ
ไม่ได้ค่ะ
ก่อนตายทำอาชีพอะไรพอ
ไม่ได้ทำเกษียณแล้วอยู่บ้านค่ะ
เป็นทหารหรือพอหรือครูเอ๋ย
เป็น นายฐานีรถไฟค่ะ
กินเหล้าเมายาหรือเปล่าเล่า
กินนิดหน่อยค่ะ
พ่อกินเหล้า
กินเหล้าค่ะกินนิดหน่อย
กิน กินนิดหน่อยค่ะ
กินได้หน่อยแต่หลายปีใช่ไหมเล่า
ใช่ค่ะตลอด
ท่านเอ๋ยเห็นเลยนั่นแหละหนอ ยังทุกข์หนออยู่ทนทนนั่นแหละท่าน เสวยกรรมทำผิดศีลธรรมกัน นั่นแหละนั้นโดนเจาะคอนี่แหละเอ๋ย โดนเจาะคอเอากอกน้ำกรดลง
อืม
โดนเจาะลงตรงคอนี้แหละท่านเอ๋ย ข้าไม่ปล่อยมาแล้วนั่นเอ๋ย หรือท่านเลยจะให้ปล่อยมาละที
ไม่เอาดีกว่า มันจะเอาก็ให้บุญเข้าไปเลย เอามาก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่ดีอ่ะ
งั้นให้บุญไปกว่านะท่านเอ๋ยยี่สิบวันเลยนั่นแหละหนอ ขอให้เขาช่วยฉันหน่อยพอ พ่อนี่หนอยังทรมานเอ่ยอยากได้ไปที่ใหม่ที่มันดี ที่มันที่ไม่ต้องทรมานหนา โดนกักขังโดนกรีดท้องโดนโรย
อ่ะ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 
ไส้ทะลักออกมา
อืม
พ่อเธอกินเหล้าเก่งใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อมันก็ต้องอยู่ในนรกก็เดี๋ย
อ่า
ถูกกอกด้วยน้ำกระทะทองแดงอะไรพวกนี้ ไม่รอดหรอกพวกกินเหล้าอ่ะ
ค่ะ
อ่า ท่านเทวดาไม่ต้องให้มาหรอก เพราะว่าเคยเห็นแล้วอาการของคนเป็นแบบนี้อะ
ขอพัทรูปหน่อยเอ๋ย
ขอพระพุทธรูปค่ะ
พระพุทธรูป
อ่ะ
ค่ะ
กี่นิ้ว
เก้านิ้วแหละท่านหนอ
เก้านิ้ว
เก้านิ้วค่ะ
เป็นทรงไหนคะองค์แบบไหน
ปางปาง
ปาง
อะไรก็ได้พอ
ปางอะไรก็ได้
ค่ะ
ขอให้เป็นพระพุทธรูปหนอกราบไหว้
ค่ะ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวหัวใจ ให้ฉันใช้เกาบางลงนั่นหนอ
ค่ะ
พ่อเจ้าติดหนี้ใครหรือเปล่าเอ่ย ก่อนตายเลยมีติดหนี้หรือเปล่าหนอ
ไม่
มีติดหนี้ใครไว้หรือเปล่าพอ
ไม่รู้ค่ะ
พ่อเป็นหนี้ใครป่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้ค่ะไม่ทราบค่ะ
มีติดหนี้ไว้หนอคนนั่นแล พ่อเจ้านั้นติดหนี้ใครกันเล่าเอ่ย
อ๋อ
ท่านเจ้าเอ๋ยมีติดหนี้ไว้นี่เอ๋ย
ติดหนี้ค่าเหล้าหรือเปล่า
จ่ายให้เขาได้เท่าไหร่พอจะไปหาตัวคนเป็นเจ้าหนี้ได้ยังไง เป็นคนเป็นพระ
เป็นคนค่ะ
เป็นคนนะปัจจุบันนี้
ค่ะอ๋อเป็นตอนก็ตายไปแล้วไง
เขาก็ตายไปแล้วด้วย
ค่ะ
แล้วไปแล้วไปจ่ายให้ใคร
ตายไปแล้ว
ท่านเทวดา
คนที่ พ่อแม่ติดหนี้อะนะคะ
พ่อ
เสียแล้ว
อ๋อไม่ไม่รู้ค่ะ
พ่อเธอเป็นหนี้คนอื่นเขาใช่ไหม
ไม่รู้ว่าติดหนี้ใครค่ะ
ไม่รู้ติดหนี้ใคร
มีติดหนี้ไว้แหละท่านเอ๋ย กรรมมันเลยจะติดตัวอีกนั่นแหละ มันส่งผลเป็นกรรมอีกแท้ ไหนๆแท้จะช่วยแล้วท่านหนา มีกรรมติดตัวไว้นั่นแหละคราควรจะใช้นี่หนาให้เขาไปนั่นแหละ
ข้างบ้านหรือเปล่า ค่าเหล้าหรือเปล่า
นั่นน่ะสิท่านเอ๋ย
ค่ะ
ติดหนี้ค่าเหล้าหรือเปล่าคะ
ไปเซ็นไว้เลยหรือเปล่าหนา
อาจเป็นได้
ติดหนี้ค่าเหล้าค่ะ
ค่าสุค่าเหล้าครับผม
สงสัยเว้ย
นี่ราคา
สงสัยว่า
สงสัยค่ะ
กรรมไม่หมดแหละท่านเอ๋ย ยิ่งติดค่าเหล้าสุราเลย นี่แหละเลยกรรมส่งผลอีกนั่นแหละ
อ๋อ
หากตายไปไปเกิดอีกชาติหน้า กรรมตรงนี้คงเสวยอีกนั่นแหละ เอายังไงกันดีเล่าท่านยม มาติดขมค่าหนี้ค่าเหล้ากัน เดี๋ยวก่อนนะท่านเอ๋ย ปรึกษากันเลยก่อนนะ
ค่ะ
จ่ายค่าเหล้าก่อน พวกกินเหล้านี่ยังทำให้คนเขาเป็นปัญหาอีก
ชำระหนี้สงฆ์หน่อยเถอะคราอธิษฐานหนาให้เขานั่นแหละ ติดไว้มากอยู่แหละท่านเอ๋ย เป็นพันเลยนั่นแหละหนอ
อ๋อ
อธิษฐานชำระหนี้สงฆ์พอ ให้เขาหนอหมดกรรมตรงนี้เอ๋ย
สักพันหนึ่งเนาะ
เธอไปวัดที่เธอบวชนั่นแหละ
ค่ะ
ก็บอกว่าหลวงพ่อ
ค่ะ
พ่ออีชั้นเนี่ย ติดค่าเหล้าชาวบ้านเขา
ค่ะ
เขาขอทำบุญถวายให้
ค่ะ
เอ่ยชื่อนามสกุลเขาด้วยแล ว่านายแท้เคยติดหนี้ไว้หนอ
จ้า
ติดค่าเหล้าเคยกินไว้นั่นแหละพอ ขอชำริหนอให้สงฆ์นั่นแหละเอ่ยขออย่าให้มีกรรมติดตัวท่าน ให้กรรมนั้นอย่าส่งผลอีกหนอ ให้ตัวข้าอย่ามีหนี้ติดใครอีกพอ นี่ละหนอจะได้หมดกรรมแล
ให้ไปเกิดด้วยกันกับกุมารเลย
อ่าไป
อาจารย์จะให้ชำระหนี้สงฆ์เท่าไหร่ครับ
ก็เอาไปสักสองสามพันน่ะ
ค่ะ
พอไหมท่านเทวดา
ได้
พอได้อยู่ท่านเอ๋ย ถ้าน้อยกว่าพันไม่ได้หนา ก็ติดมากอยู่แหละค่ะ
ค่ะ
หากถึงชาติหน้าอาจเป็นหมื่นแล
อืม
สองพันได้ไหมคะ
อ่าประมาณนี้แหละ
ค่ะ
บอกว่าพ่ออีฉันเป็นหนี้ชาวบ้านเขาค่าเหล้าขอถวายเป็นบุญนี่คืนไปให้ไอ้เจ้าหนี้ได้บุญไป
ค่ะ
ขอให้ยุติกันไป
ค่ะ ค่ะ
ตามนี้
ค่ะ
อ่า
อาจารย์ครับ แล้วจะให้บวชกี่วันครับ
กี่วันดีอ่ะยี่สิบวันหรือไง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย บอกไปแล้วเลยนั่นแหละหนอ ยี่สิบวันนั่นละพอ ปล่อยให้เขาหนอขึ้นมาก่อนนั่นแล
รวมทั้งหมดของกุมารด้วยไหมคะ
ก็หกสิบวันครับ
หกสิบวันค่ะ
หกสิบวันสองเดือน
โอเคค่ะ
อ่ะ มีนาใช่ไหม
ท่านเอ๋ยสัตว์ยังไม่ได้ปล่อย
อื ม มกรา
ปล่อยสัตว์ให้หน่อยได้ไหมหนา
อ่ะปล่อยสัตว์เลย
ปล่อยปลาห้าสิบตัวนั่นล่ะคราปล่อยให้หน่อยหนาจะได้ดีขึ้นแล
อ่าอ่าอ่าปล่อยปลาให้พ่อห้าสิบตัว
สังฆทานด้วยนะท่านเอ๋ย อาหารเลยได้กินบ้างละหนอ ของที่มันเย็นหน่อยนั่นละพอไอติมหนอก็ได้แหละท่านเอ๋ย
หลังสิบห้ามกรา
น้ำเย็นๆหน่อยแหละท่านหนา ในนรกมันร้อนเสียครา ของเย็นๆได้ไหมแหละท่านเอ๋ยทำบุญพัดลมได้ไหมเล่าเอ๋ย พัดลมเลยจะให้ช่วยได้เย็นบ้าง ทำน้ำบ้างได้ไหมล่ะท่านหนอ ให้ได้กินตลอดได้เย็นกายใจ
เออเธอก็ไปถวายที่เธอไปบวชนั่นแหละบอกให้หลวงพ่อเนี่ย
ค่ะเจ้าค่ะ
พ่ออีชั้นเนี่ย
ค่ะ
ถวายพวกข้าวของนี้
มีพัดลมแล้วไม่มีปลั๊กคงเสร็จกัน จะเสียไฟตรงไหนนั่นล่ะหนอ
มีค่ะ
ทำปลั๊กด้วยนั่นแหละพอ ให้สมกันหนอเส้นนี้แล
มีค่ะ
ครบชุดอ่ะ วัดเธอมี มันต้องมีไฟฟ้าอยู่แล้วนี่
มีค่ะ มี
อืม
ปลั๊กพ่วงอะพี่
ค่ะ มีค่ะ
ซื้อไปถวาย
ปลั๊กพ่วงเป็น
ซื้อแบบเนี้ยปลั๊กพ่วงแบบเนี้ยไปอันหนึ่งเนี่ย
ปลั๊กพ่วงนะซื้อถวาย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ่ะเรียบร้อย คุณพ่อทวิน
ก็หกสิบวัน
จบ สาธุ อ้าวลายต่อไปลายที่ห้า
คุณอันธนยุภาครับ